ครับผม มื้อนี้ก็เดินทางไปส่งรถอยู่อุบลนะครับ ไปจอดพักข้างทางให้ลูกพี่กินข้าวอยู่ ไปเบิ่งลูกพี่กินข้าวนะครับ เป็นหยังกินข้าวเนาะ
โอ้ <laughs> ยอมแล้ว
โอ้ นั่งกินข้าวอยู่หลังรถนะครับ นี่มีสไลด์พร้อมนะ <laughs> ไว้ล้างมือ ผมว่าหั้นก็เย็นดีครับ เป็นตานอนเว็นอยู่ กำลังสิไปส่งรถนะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอปราสาทนะครับ เส้น 24 ไปครับ ฮีโน่ของเรานะครับ รถก็อยากสิฮกแน่นะครับ ใส่ความเร็วก็บ่เกิน 60 ครับ ประกาศไปเรื่อยๆ เอ้า นี่ที่ชาร์จแบตซื้อมาได้ปีหนึ่งแล้วครับ คุ้มแล้ว 200 กว่าบาท สายชาร์จเปลี่ยนไปสองสามสายแล้ว อันนี้ยังบ่ทันพังอยู่ มีพวกเครื่องใช้ส่วนตัว เสื้อสะท้อนแสง นี่ก็เป็นหม่องนอนนะครับ มีม่าน ขอ